ตอนนี้ Bounyoo ยืนอยู่ต่อหน้าทางเข้าเฮือนลุงทิดเนาะ อยู่ที่บ้านนาหนองฮู เฮือนของลาวก็จะอยู่หลังเฮือนตัวนี้นี่ ດຽວເຮົາຊິເຂົ້າໄປເບິ່ງເນາະວ່າເປັນຈັ່ງໃດ. ສຳລັບທາງກໍແມ່ນໄກຈາກວັດ ວັດກໍຈະຢູ່ຕໍ່ໜ້ານີ້ ມາແຕ່ທາງບ້ານນາແຄມເຂົ້າມາກໍ ເຮືອນລາວກໍຈະໄກຈາກວັດປະມານມຸງ 50 ແມັດເນາະ. ເປັນຈັ່ງໃດເຮົາເຂົ້າໄປເບິ່ງ. ນີ້ Bounyoo ກໍຂີ່ລົດຖີບມາ. <laughs> ອັນເດີ ອັນນີ້ເປັນພາບບັນຍາກາດທີ່ Bounyoo ນຳມາຝາກທຸກຄົນ. ເຮືອນລາວຈະຢູ່ທາງຫຼັງເຮືອນເພິ່ນນີ້. ອັນນີ້ກໍເປັນລູກເປັນຫຼານເພິ່ນຄືກັນເດ້. ອັນນີ້ເຮືອນເພິ່ນຢູ່ຜູ້ດຽວ. ດັ່ງທີ່ Bounyoo ເຄີຍໄລຟ໌ສົດໃຫ້ເບິ່ງຕອນນັ້ນເນາະ Bounyoo ມາຄັ້ງໜຶ່ງ ແລ້ວກໍມາຖ່າຍວິດີໂອ ມີຫຍັງຕ່າງໆ ໄດ້ອະທິບາຍລາຍລະອຽດໃຫ້ຟັງແລ້ວແຫຼະ. ນີ້ເນາະ ອັນນີ້ເປັນເຮືອນລາວ ລາວກໍຢູ່ຄົນດຽວ. ອັນນີ້ເພິ່ງ Bounyoo ໃຫ້ເບິ່ງຮອບໆ ໜ້ອຍໜຶ່ງ. ນ້ຳດື່ມລາວ ກໍຂອງໃຊ້. ນີ້ເປັນຫ້ອງນ້ຳລາວເດ້ນີ້. ນີ້ພີ່ນ້ອງເຫັນບໍ່? ຫ້ອງນ້ຳລາວ ລາວມານັ່ງຖ່າຍແລ້ວລາວກໍອັນນີ້ປົກໄວ້. ເປັນຫ້ອງນ້ຳເກົ່ານະ ເປັນຫົວບລັອກຢູ່ເນາະ ເປັນຫົວບລັອກ. ເມື່ອກີ້ເຫັນລາວລຸກ ອັນຕອນຊ່ວງກ່ອນຫັ້ນເຫັນລາວລຸກຂຶ້ນມາລ້າງໜ້າ. <laughs> ນີ້ເກີບ ເກີບກໍບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ໃສ່ດອກເນາະ ເກີບເນາະ. ດຽວ Bounyoo ຊິເຂົ້າໄປແລ້ວຊິເອີ້ນເພິ່ນເບິ່ງ ບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນນອນຫຼັບນອນຫຍັງນີ້ບໍ່. ກີ້ເຫັນບັດໜຶ່ງລຸກຂຶ້ນມາແລ້ວເດ້ລະ. ເອີຍ ໄດ້ຍິນບໍ່? ນີ້ ເຮັດຫຍັງຢູ່ລຸງ? ເຈົ້າເຮັດຫຍັງຢູ່? ຮະ? ໄດ້ຍິນບໍ່? ເຮັດຫຍັງຢູ່? ເຈົ້າເຮັດຫຍັງຢູ່?
ເຮັດຫຍັງກໍ?
ເຈົ້າເຮັດຫຍັງຢູ່?
ຢູ່ຊື່ເນີ້ຍ.
<laughs> ກິນເຂົ້າແລ້ວນີ້?
ບໍ່. ອະໄລເນີ້ຍ?
ອັນຂ້ອຍຜູ້ມາຕັດຜົມໃຫ້ເຈົ້າມື້ນັ້ນເດ້. ຈື່ແລ້ວບໍ່?
ຮູ້ແລ້ວ.
ຜູ້ຂ້ອຍມາຕັດຜົມໃຫ້ເຈົ້າມື້ນັ້ນເດ້.
ຊິໄປຫຍັງເນີ້ຍ?
ມາຫຼິ້ນນຳເຈົ້າຊື່ໆ. ຄິດວ່ານອນຫຼັບຢູ່ຊັ້ນດອກ.
ໜາວແລ້ວ ຊິໄດ້ນຸ່ງເສື້ອກັນໜາວ.
ໜາວຫວາ?
ຂ້ອຍເຫັນມື້ນີ້ແບບ ຊຸມື້ກໍຊໍໜາວ ແລ້ວມື້ນີ້ໜາວແທ້ວ່າ.
ແມ່ນ ໜາວ ຂ້ອຍກໍໜາວຄືກັນ. ຂ້ອຍກໍໜາວຄືກັນ.
ໜາວນີ້? ຂ້ອຍວ່າຊິໜາວແຕ່ຂ້ອຍຫຼອກ.
อันนี้นะ
มาผู้เดียวนี่
มาผู้เดียวมาผู้เดียวมาเบิ่งเพิ่นก่อนเนาะมาเบิ่งผู้เดียวก่อน ส่วนว่ารายละเอียดต่างๆเนาะอันพอดีก็คือBounyooได้เผยแพร่ภาพไปก่อนเนาะไปเผยภาพไปแล้ว
คำดูเนาะ <coughs> นั่งชุบอยู่
แล้วก็ มีผู้ใหญ่เขาผู้ใหญ่ใจดีเขาเจ้ามี น้ำจิตน้ำใจเนาะมาแบ่งให้ลุงทิด10,000นี่นะก็เป็นจำนวนเงิน รวมทั้งหมดก็ประมาณล้าน ล้านห้าล้านหกนี่แหละเนาะฉะนั้นBounyooก็จะได้เอามามอบให้เพิ่นเอามาให้เพิ่น
เฮ็ดเวียกอยู่นั่นแหละเนี่ยเฮ็ดเวียก
เอามามอบให้เพิ่นอยู่นี่แหละแล้วจะพาพี่น้องเข้ามาเด้เนาะจะพาพี่น้องอ้ายเอ้ยน้องเขาจะ
เจ้าเฮ็ดเวียกอยู่นั่นแหละเนี่ย
ข้อยบ่ได้เฮ็ดเวียกหยังหรอกข้อยอยู่บ้านนี่แหละ
ฮะ
ข้อยบ่ได้เฮ็ดเวียกหยัง
บ่เฮ็ดคือ
ข้อยอยู่ไสยะพุ่น
ว่าเนี่ยหรือว่า มีหน้าที่เฮ็ดเวียกอยู่ที่
บ่มีหน้าที่เฮ็ดหยังอยู่พี่ดอกอยู่บ้านพุ่น
อืม
ข้อยเป็นผัวอีซ้อนฮู้ติ
อืม
ฮู้บ่ผัวอีซ้อนนั่น
เฮ้
ลูกข้อยเป็นผัวอีซ้อนลูกลุงแทนนะ
ก็ไฟฟัน
ซ้อน ลูกลุงแทนฮู้บ่
เออ
ฮู้บ่
เออโห มันอีสอนนี่
<laughs> <laughs> เราก็ฮู้ดีอยู่ อันนี้คือสิเป็นจอกน้ำเรากิน
แต่ยังคือนี่บ่แทนนะบ่ ไปยังนี่
ฮะ เจ้าบ่ได้ไปหยัง
ฮะ
เจ้าบ่
นี่ก็
ว่า
โอ้ยเสียนี่คักหูหนวก
บ่ได้ยินคัก
บ่
เดี๋ยวเว้าอยู่หม้อเนาะ
หูหนวก
<laughs> เมื่อคืนนี้นอนหลับดีบ่
อ้าวก็ บ่รับดีแหละจะได้รับแต่ตื่นเดียวตื่นเดียวนี่ว่า
อ้าวตื่นเดียวก็ดีแล้ววะก็หลับดีเหรอตื่นเดียว
ตื่นแล้วก็ บ่ได้รับเลยว่าเนี่ย
เออ <laughs> บ่เจ็บซะติ
เอ๊ะ
บ่เจ็บบ่ไข้ซะติ
หมูจะมีแต่จะเป็นข้อจะเป็นข้อกับปวดเมาหัว
อืม
แต่อื่นนี่ก็บ่เจ็บหยังก็หัวเข่าใส่ก็เจ็บ เข่าก็เจ็บ
อยู่ผู้เดียวเนาะเจ้าเนาะ
เออ
กินเขาเขาจะมาส่งเนาะ
เออเขาน่ะเขา
กินเขานะ
หัวมาส่งแดผู้นี้มาส่งแดในมื้อนี้เขามีพม่าเลย
จากนั้นเขาเจ้าก็มาแหละ
มื้อนี้มีพม่ามื้อนี้
แต่ละมื้อวานนี้กินกับหยังวานนี้นะ
เออ
มื้อวานนี้กินกับหยัง
เออเนี่ย วันนี้มันแม่เพ่งนี่มาหานะ หมกเห็ด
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 เออ
กับอีลี่มาเอาอันนั้นหมกสิเน่าใช่ไหม
เออแซ่บบ่ล่ะว่ากินน่ะ
ก็พอได้กินเขาก็แซ่บอยู่
เออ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 
แต่มันบ่มีแขวยำบ่มีอันสิได้ยำก็กินบ่ได้นะ
เออ
<coughs> บ่มีแขวเลยเนี่ยนะ
เออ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  <laughs> เออ โอเคเนาะ กะเรื่องราวลุงทิดสีพันกะเพิ่นกะอยู่ผู้เดียวจังซี่แหละเนาะ แล้วกะมีลูกหลานเพิ่นอยู่มอ กะเป็นลูกเป็นหลานได้เนาะ บ่แม่นเป็นหลาน เพราะว่าจังซี่เนาะ บางคนเข้ามาเบิ่งใหม่ก็สิอยากฮู้ว่าลุงทิดสีพันนี่เป็นจังได๋ Bounyoo สิอธิบายจังซี่ เพิ่นมีอ้ายน้องนำกันอยู่ 11 คนเนาะ ตามที่ถามข้อมูลของ
คุณน้องแล้ว
เรารู้สึกหนาว อ้ายน้องนำกันอยู่ 11 คนเนาะ แล้วบัดนี้ลาวก็สิเป็นผู้ที่ 3 ที่ 4 เดี๋ยวนี้ก็เรื่องอ้ายน้องลาวหั้นก็
หนุ่มน้อยบ่ได้อยู่บ้าน ไปเที่ยวไปเหาะน่ะ
ลาวก็เป็นผู้ที่ 3 ที่ 4 แล้วก็ตอนนี้นี่มีเหลืออยู่นำกันอยู่อ้ายน้องสามสี่คนเนาะ สามสี่คน แต่ว่าส่วนว่าที่ยังเหลืออยู่ อันพี่น้องก็คือเป็นลูกเป็นหลาน เป็นลูกเป็นหลาน บ่แม่นลูกคิง บ่แม่นหลานอันนั้นลาว เพราะว่าลาวบ่มีเมียแล้วก็บ่มีลูก ว่าซั่นซะเนาะ บ่มีเมียแล้วบ่มีลูก ฉะนั้น ยัง ยัง บ่ ตอบลาว
คันมันบ่ได้พอปีก็ได้แล้วก็
แล้ว
แต่เอามื้อนี้
แล้วบัดนี้ลาวบ่มีลูก บ่มีผู้นั้นดูแลลาวเนาะ ก็มีแต่พี่น้องเอาข้าวเอาน้ำมาให้กิน แต่ส่วนว่าการเอาข้าวเอาน้ำมาให้กินก็บ่มีผู้ใดที่เป็น คันตามที่ถามข้อมูลก็บ่มีผู้ใดที่เป็นเจ้าเป็นจอม แต่ว่าก็เขาเจ้าก็ส่งก็ยื่นอยู่ ชาวบ้านก็ส่งก็ยื่นอยู่ มันก็คือว่านี่เนาะ อันลาวก็อายุหลาย แล้วบัดนี้สิ่งที่พี่น้องเฮาได้เบิ่งก็เขาเจ้าก็เบิ่ง แต่ว่าสิให้เบิ่งไปตลอดตลอดจังซี่ มันก็บ่มีผู้ใดที่จะเฮ็ดได้ว่าซั่นซะ เว้าเนาะ บ่แม่นว่าเขาเจ้าเบิ่ง แต่ว่ามันก็เบิ่ง แต่โดยลำพังเอาชีวิตของเขาเจ้าก็ยังลำบากแล้วจังซี่นะเนาะ อันนี้ Bounyoo ก็ได้ฟังข้อมูลจากพี่น้องเขาเจ้าเว้าไว้จังซั่น ก็มีอยู่ดอกว่านั่นน่ะ แต่ว่าสิให้ลาวไปคั่วกินเองหยังนี่บ่มีละ บ่มีละเนาะ แต่ Bounyoo จึงอยากสื่อให้ทุกคนที่ติดตาม Bounyoo เนาะ บ่ว่าสิเป็นเบิ่งยูทูบ อยู่ในเฟซบุ๊กจังซี่ ให้ได้เข้าใจคือจังซั่นเนาะ Bounyoo ก็บอกข่าว ถ้าผู้ใดที่ต้องการอยากช่วยเนาะ อยากช่วยลุงทิดสีพันนี่นะ ได้เบิ่งแล้วอยากช่วยจังซี่ก็ ຊ່ວຍເພິ່ນໄດ້ ໂດຍການທີ່ຈະນຳສິ່ງຂອງ ຫຼືວ່າເປັນວັດຖຸເງິນຄຳຫຍັງຕ່າງໆ ມາຝາກໃຫ້ເພິ່ນ ຈະມາຝາກໂດຍຕົວເອງ ຫຼືວ່າຈະຝາກຜ່ານບຸນໂຍກໍໄດ້ເນາະ. ອັนนี้ Bounyoo ຍິນດີที่จะมามอบให้เพิ่น ว่าซั่นซะเนาะ ຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ຕິดตาม Bounyoo ຫວັງວ່າທຸกคนที่ได้ฟังได้ยินก็สิเข้าใจคือจั่งซั้น
มาผู้เดียวนี่เนี่ย
มาผู้เดียว มาผู้เดียว มาลิ้นนำเจ้า มีคนเขาเจ้าเห็นอันเจ้า แล้วเขา มีคนเขาเจ้าอันเห็นเจ้าแล้วเขาฝากเงินมาให้เจ้าได้ก่อ
คนหยังก็
เขาเจ้าว่าเจ้าอยู่ผู้เดียว แล้วเขาฝากเงินมาให้เจ้าซื้อขนม <laughs> ດຽວເຮົາຊິເອົາມາໃຫ້ເດີ ບາດນັ້ນນະເດີ. ບາດນັ້ນແລ້ວເຮົາຊິເອົາมาให้ ຊິບອກລູກບອກຫຼານມາເບິ່ງນຳເຈົ້າແດ່ ໃຫ້ລູກໃຫ້ຫຼານເຈົ້າເອົາໄວ້ເນາະ. ເນາະ. <laughs> ດີໃຈບໍ່? ດີໃຈບໍ່?
ອີຫຍັງ?
ດີໃຈບໍ່ວ່າເຂົາຊິເອົາເงิນໃຫ້ນະ?
ເຂົາຊິ
ບໍ່ ເຂົາຊິເອົາเงินໃຫ້ເຈົ້ານະ ເຈົ້າດີໃຈບໍ່?
ຂ້ອຍດີໃຈເນາະ. ເຂົາຊິເອົາเงินໃຫ້.
ເອີ.
<laughs> ດີໃຈຂະໜາດນະ.
<laughs> ເຂົາຊິເອົາเงินໃຫ້.
ອໍ
ຍັບ. ເອົາ ຂອບໃຈເຂົາເຈົ້າແດ່ ຄັນເຂົາເຈົ້າເອົາໃຫ້ນະ.
ຮະ?
ຂອບໃຈເຂົາເຈົ້າແດ່ຊັ້ນດອກ. ບໍ່ເຫັນຮຸ່ງເນາະ ດຽວນີ້ເນາະ ບໍ່ເຫັນຮຸ່ງເນາະຕາເນາະ.
ບໍ່ເຫັນຮຸ່ງແລ້ວພຸ້ນນະ.
ເອົາ ກະຊິມີແນວນັ້ນ.
ເຈົ້າເລີຍເຈົ້າເຮົານະ.
ມີຄົນໃຈດີຊິຝາກມາໃຫ້.
ຮະ?
ມີຄົນໃຈດີ ເຂົາໃຈบุญຊິຝາກมาให้.
ເອີ.
<laughs> ຂອບໃຈທຸກຄົນ.
ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ວ່າບຸນຄ້ຳບຸນຊູ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ກິນວ່າທານໃຫ້.
ເນາະ ຊິມີແນວນັ້ນເນາະທຸກຄົນເนาะ ກະ Bounyoo ກະຂໍຂອບອົກຂອບໃຈເນາະທຸກคนที่ໃຫ້ກຽດติดตาม Bounyoo ຕະຫຼອດມາເນາະ.
ບ້ານຫຍັງກໍເຈົ້າຢູ່ນະ?
ຂໍຈົບຄລິບພຽງເທົ່ານີ້ກ່ອນ.
ຢູ່ໄຊຍະນີ້ ຢູ່ບ້ານນັ້ນລະ.